เอาเย่ เอาเดี๋ยวปอกไปครับผมนะวงล้อมหัศจรรย์ครับผมกิจกรรมครับผมชุดเขียวเข้ามาแล้วก็คาตานะ คาตานะชุดเขียวแล้วก็กระเป๋าเดี๋ยวเข้ามาพี่น้องเอ้ยนะ Free Fire นะครบรอบ4 ปีแล้วนั่นแหละเขาเข้ามาแล้วว่าจะไปซุ่มจัก8เทียไปกันด้วยนะ กดไลค์ข่อยก็ได้พี่น้องนะก่อนจะไปรับชมเขาจะเบิดจากเพชรคิดว่าเดี๋ยวผมจดเพชรไปก่อน เพชร มีอยู่800,000นะโอ้มาบอล 156,555 เพชรนะฮะจดไว้เลยมาซุ่มไม่ต้องกดไลค์นะผู้ใดกดไลค์ขอให้หำใหญ่ขึ้นสู้มือนะฮะ ขอให้บ่เกียร์ขอให้ซุ่มเอียงก็ได้ขอให้เพชรเข้าไอดีฟรีแบบ เด้งเข้าซื้อนี่วะนะ ไป สวย คอยนี่แหละคอยเห็นพิเศษกับธรรมดาเดี๋ยวแม่งบ่ได้แตกต่างเลยกดหนึ่งครั้งกันธรรมดาละ สวยเกือบแล้วนะนี่แค่สวยนะ เอา180ครับผม สวย อ๋อบ่ปิดเที่ยแอนิเมชันบึ้งแบบรุ่นเอาคือมุนซ่าเลยล่ะ สวยก็บ่ขันมันจอดนี่คือจิจังเลยว่าแบบออกแล้วนะวะ สวย สวย เออ เออ เออก็ช่วงหมุนซ่าแต่วะ เอาครับจอดอันเพชรอันเบียง สวยมีสุยพร้อมนะ สวัสดีครับ เอาพิเศษจังหวะ พิเศษพิเศษ มึงกับลงตะบอกเกาแมวเลย สวย พิเศษอีกพอเล็ก แน่ ปิดแอนิเมชันโอ้ยลืมสวยไม่ได้หรอบ่ล่ะ สวย สวย พิเศษมึงเนี่ย สวย เดี๋ยวรับของก่อนรับของก่อนกดไล่มาจาก88เทื่อได้ไปน้อง พิเศษ เว้ยมันก็จะพิเศษแม่งอย่างก็รอกเดียวนะ บ่ขอได้หรอบ่นั่นนะ เฮ้ยบ่ขอได้หรอบ่ อ๋อบ่ได้ได้ปะ บ่เว้ย สวย สลับกันไปสลับกันไปเอากล้องกันดีว่า เนี่ยกูว่าแต่ว่าบักห่ามึงเอ้ย ได้แล้วได้แล้วพี่น้องโอ้โห เยี่ยมโอ้โหได้เพชรมาอีก99คุ้มบ่วะ ได้แล้วครับครบแล้วพอเอาคาตานะมีแล้วหมอ คาตานะคาตานะโคโน่ตัวนี้ คาตานะโคโน่ตัวนี้โอ้อะไรล่ะ ตัวเบิดเท่าไรระบาดที่นี่ตลาดซูดมันเข้าไปใส่ สุดใดเขาแพ็กเกจวะ ว่าเขาของแต่งสูเลยโอ้ซ่าครับสุดหลายจุดกระตุกอะ เอ้า อ๋อไหนเขาแฟชั่นเลยอ๋อเขาแฟชั่นเลยนี่เนี่ย เขียวเขียวโอ้โห มันมีตอนนั้นมันกลับมามีสีม่วงสีเขียวสีอิสุพุอย่างนี้แหละนะผมได้แค่สีเหลืองนะผมได้สีเขียวดีๆ สวยพี่น้อง คาตานะมีแล้วเนี่ยครับผมเนี่ย
Time to slice and dice.
แต่ว่าชุดนี้ผมบ่ได้ไงตอนนั้นผม คือบ่เอาบ่จากอ่ะ บ่เอาหรือมันบ่มีกับบ่แน่ใจแต่สมัยก่อนผมบ่ค่อยมักแม่นเดี๋ยวนี้ก็ของมันต้องมี นะเอ้ยเหลือคิดเบิร์ดเพชรวะเพชรมีอยู่160,000นะ160,000ลบ154774เท่ากับเฮ้ยเบิร์ด1,700นึงเอาว้าวคุ้มค่าอยู่นะเฮ้ยเบิร์ดเพชร1,700ครับพี่น้อง ซ้ำซื้อเอาแหล้วเนาะ1,781เพชร1,781เพชร1,781เพชรโอเย่พนะ
Time to slice and dice.
เรียบร้อยพี่น้องประมาณนั้นแหละครับผมนะซุปเจ้าเบิร์ดเท่าไรกับซุปเอาเรื่องเด้อเสียข่อยแล้ว สวัสดีครับแน่นแน่นว่าอันนั้นสวัสดีครับผมสวย